สวัสดีนะคะ กินส้มตำค่ะ
ใช่ส้มตำหนูก็มีนะคะ
ค่ะ มากินค่ะ
คุณหนูก็กิน
เอามาจานด้วยกันนะคะ อันนี้ อันนี้ต้มต้มยำไก่นะคะ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกัน
ไอ้กินข้าวกับเด้ออ้าย
<laughs> ได้ยินไหมคะ ทุกคนเขาบอกว่ากินข้าวกันได้อาย
กินข้าวกับเด้ออ้าย
จ้า กินข้าวก่อนได้อาย
นี่ฮะนี่ก็จะกินตำส้มกับ
อ่ามา
อร่อยแต่อร่อยวะ
อืม อร่อยค่ะ ไม่มีใครกินด้วยนะคะ ก็เลยลุยเดี่ยวค่ะ คิดว่าน่าจะหมดนะคะ
แต่หนูก็กินคนเดียวจ้ะ
อืม ของเด็กน้อยก็กินคนเดียวนะคะ เด็กน้อยกินข้าวแบบสบายสบายค่ะ กินข้าวกับไก่นะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะ ปูปลาร้า อร่อยไหมคะ
อร่อย
แค่นี้ก่อนนะคะ เผ็ดค่ะ